สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับ มาปะกันเมินกึดตึงหากันพองก็หาเนาะคิดถึงกันบ้างไหมหนอนะครับเนาะช่วงนี้ก็มีเรื่องเครียดๆนิดหน่อยครับเนาะ ถ้าไผ่เป็น FC คนบนดอยก็จะรู้ว่าคนบนดอยนี่ทำสวนบรรนัดเนาะหรือไร่สับปะรดนะครับเนาะ ปีที่แล้วราคา สิบสาม บาทปลายเนาะที่แม่คนบนดอยก็ได้ขายไปก็ได้คืนทุนหมดได้กำไรมาละ ปีนี้ที่คะเกณฑ์กันไว้เนี่ยน่าจะประมาณช่วงราคาประมาณ เจ็ดแปด บาทนะครับเนาะ แต่พอถึงเวลาจริงนะครับ เดือนพฤษภาคม ราคาเปิดฮับซื้อมาลงเหลือ สี่ บาทปลายครับนะ และอีแม่คนบนดอยก็เปิ้นออกของเปิ้นออกก่อนเนาะได้ขายที่ราคาสามบาทแปดสิบนะครับเนาะ แหมลำหนึ่งได้ขาย สาม บาทนะครับเนาะ และณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาลงมาเหลือ สอง บาทกึ่งครับสองบาทห้าสิบตังค์นะครับนะเนี่ยแกนเนี้ยประมาณโล เนี่ยแกนเนี้ยสองบาทปลายครับเนาะสุดยอดนะครับเนาะ แล้วผมลงทุนไปต่อต้นเนี่ยต้นหนึ่งมันก็ได้แกนหนึ่งเนาะ เอ่อต่อต้นลงทุนไปก็สองบาทปลายแล้วครับเนาะคือทำมาก็คือเท่าทุนนะครับเนาะ ได้แค่เท่าทุนแล้วก็ราคาก็จะลงไปอีกนะครับเนาะ เอ่อคนมาดอยก็ลงในเฟซเนาะแล้วก็ เอ่อพี่พรนะครับเนาะ FC จากเมืองลับแลครับเปิ่นก็คงจะสมเพชเวทนาคนมาดอยแหละเนาะ <laughs> ก็เลยส่งผลไม้ที่ ตรงกันข้ามกับนัดเลย อันนี้น่าจะถูกที่สุดในประเทศละ เป็นผลไม้ถูกที่สุดครับโลละสองบาทเนี่ยเนาะ อ่า ผลไม้ตรงข้ามเลยนั่นคือทุเรียนครับนี่ อันนี้เป็นทุเรียนหลินลับแลนะครับเนาะหลินลับแลนะครับเนาะปีนี้ราคาแพงมากนะ ได้ยินข่าวอ่ะ ราคาเกรดเอนี่หกร้อยปลายนะครับเนาะเนี่ย แกนเนี่ยหกร้อยปลายนะครับเนาะ แกนนี่ สองบาทปลาย <laughs> ราคาถ้าขายถ้าขายย่อยก็ได้อยู่ประมาณห้าหกบาทครับอันนี้ห้าหกร้อยต่างกันร้อยเต่านะครับเนาะโอ้โหนี่ นี่ขอบคุณพี่พรมากครับเนาะ อันนี้เปิดทำสวนชื่อสวนสวนคาถานะครับสวนคาถาเอ้ยสวนคาถา <laughs> สวนคาถาครับขออภัยเนาะอ่านี่ครับเป็นหลินลับแลครับหนึ่งแกน ต่อไป อันนี้เป็นหลงลับแลครับโอ้ย หลงลับแล หลงลับแลนี่อีกหนึ่งแกนครับเนาะ อันนี้อันนี้วิธีถือทุเรียนแบบฉลาดฉลาดนะถืออี้นะครับเนาะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าถือแบบบฉลาดยังไง
ทำไง
นี่เอง
เอ้ย
น้ำกับปักกันเนาะ
ไม่หาร
แต่ถ้ามือมือมือท่านแบบด้านๆก็ถือได้นะครับเนาะถ้ามือมาด้านก็
ไม่หารนะ
ถืออี้ดีกว่าเนาะถือแบบฉลาดครับ นี่อันนี้
ยำเฉย
อันนี้ก็เป็นอย่างก็ ลิ้นเหมือนกันครับนะหลินลับแลครับหลงสองแก่นลิ้นสองแก่นครับแม่ โอ้โหเดี๋ยววันนี้จะมากินกันนะครับมา แล้วก็มีให้ครับ อันนี้ลูกใหญ่ครับเนาะ อันนี้เป็นโอ้โห
ๆว้าว
อันนี้หมอนครับ หมอนเอาไว้หนุนนะ
หมอนทอง
ไว้หนุนไม่ได้กอดหมอนข้างกันได้นะอันนี้หมอนทองครับโอ้โหตัวนี้จะ
โอ้ ตื่นมาหัวพุนเลย
จะจะราคาประมาณปีนี้ประมาณสองร้อยกว่าบาทครับเดี๋ยวดูราคากันมาโอ้โหตัวนี้กี่กิโลฮะจ้างมาแล้ว โอ้โหเกือบสี่โลนะครับเนาะสามโลแปดครับสุดยอดครับโคตรนักอ่ะ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เป็นใบแนะนำการ ดูทุเรียนเนาะอันใดสุกก็สุกนะครับก็จะมีใบมาให้ตัวแล้วก็ถ้า ปอกมาเจอ เน่าเจอหนอนครับส่งเคมได้นะครับเนาะถ่ายรูปแล้วก็พี่พรมาส่งขึ้นมาแล้วเคมได้ตัวนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูมูลค่าของที่เขาจะได้กินกันในวันนี้นะครับเนาะนี่ทุเรียนอยู่ ห้าแก่นความจริงมีหกแก่นนะแต่ว่ามีไอ้หมอนทองทำแก่นเนาะชมพู่
อืม
อันนั้นแก่นนั้นนักต่อใด
สามจุดห้า
สามจุดห้านะอันนั้นเขาแกะไปแล้วไปทำอย่างบางอย่างครับเดี๋ยวเฉลยท้ายคลิปเนาะอ่าเดี๋ยวมาดูราคานะครับเนาะราคาณปีนี้นะครับเนาะหลินพรีเมียมนะหกร้อยห้าสิบนะครับเนาะหลินเกรด A ห้าร้อยห้าสิบ นะครับเนาะห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบเนาะหลงพรีเมียมหกร้อยนะครับหลงเกรด A ห้าร้อยนะครับเนาะนี่ อ่าก็เขาเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณโลละห้าร้อยไปแล้วกันเนาะอ๋อ โอ้โหนี่เกรดอย่างเนาะแล้วก็หมอนทองครับปีนี้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับถึงร้อยเก้าสิบเนาะอ่าโอเคอ่าเดี๋ยวเราลองจ่างก่อนแกนนี้เป็นอะไรยังครับ
เป็นหลิน
หลินลับแลเขาเฉลี่ยห้าร้อยไปเลยเนาะง่ายๆนะครับเนาะ อ่าชมพู่จดอันนี้จะได้
หนึ่งจุดหนึ่งโล
หนึ่งจุดหนึ่งโลนะครับ นี่เฉลี่ยไปเลยนะครับ อ่าอันนี้จะได้
หนึ่งจุดสองบอก
อ่าหนึ่งจุดสอง
อันนี้อะไรนะ
หนึ่งจุดสองอันนี้
หลิน
เฉลี่ยราคาเดียวกันไปเลยอ่าอันนี้ก็เป็นหลินนะครับเนาะ อันนี้หลงหลงลับแลนะครับเนาะ อันนี้หนึ่งโลพอดีครับ อ่าบวกไป อ่านี่
หนึ่ง
หนึ่งครับอ่า เป็นจะได้แล้วครับ
สี่โลสาม
สี่โลสามครับเป็นเท่าไหร่ครับคูณห้าร้อย อ่า
ประมาณสองพันกว่า
สองพันกว่า
ใช่
อ่าสองพันเท่าไหร่
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
สองพันหนึ่งร้อยสี่อ่าจดไปก่อนนะครับอ่าตอนนี้แกนนี้ต่อใด อันนี้จ้างพอก่อนเอา หมอนนะครับหมอนอยู่ราคาอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยเก้าสิบเอาเฉลี่ยสองร้อยห้าสิบ อันนี้ สามโล สามโลเจ็ดกะ สามโลเจ็ดตะวาสามโลกึ่งอ่าไปเท่าไหร่ฮู้สามจุดเจ็ดกับสามจุดห้าบวกเลยครับ
เจ็ดโล
อ่าเจ็ดฮะ
เจ็ดโล
อ่าเจ็ดโลคูณสองร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันแปดร้อย
พันแปดร้อยบวกเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ
ตะกี้เท่าไหร่นะสองพันกว่า
สองพันเท่าไหร่
ประมาณสามพันเก้าสามเก้าห้าศูนย์
โอ้โหเกือบสี่พันบาทครับโอ้โหนี่ <laughs> อันนี้ อันนี้โลโลเท่าไหร่ อันนี้โลปลายนี่โลสองบาทปลายไปไกลไปสองบาทปลายนี่ไปไกลๆโอเคครับเดี๋ยวมาปอกกินกันเลยเนาะ อ่าครับเดี๋ยวมาเริ่มปอกทุเรียนนะเริ่มจากหมอนกันเลยนะครับลูกใหญ่ๆนะครับเนาะ อ่า ถ้าเกิดเราไปซื้อทุเรียนเนี่ยถ้าเป็นปอกแล้วนะคิดง่ายๆเลย ถ้าปอกแล้วราคาจะเพิ่มไปกึ่งหนึ่งสมมติอันนี้สองร้อยห้าสิบถ้าปอกแล้วก็จะประมาณโลห้าร้อยนะครับเนาะปีที่แล้วเราทดลองมาแล้วเนาะเปลือกกับเนื้อประมาณกึ่งๆครับเนาะโดยประมาณนะครับเนาะ ถ้าเป็นสมมติอันนี้โลห้าร้อย ถ้าปอกแล้วถ้าปอกเรียบร้อยนะอันนี้เป็นอย่างหลงลับแลก็ถ้าปอกแล้วก็เป็นพันอ่ะอ๋อ นี่เห็นชัดเจนครับเนาะ แล้วก็พาตามเส้นมาเลยครับ เห็นชัดเจนนะครับ ใช้แรงกันหน่อย แกนนี่ก็ ไม่ค่อยมีกลิ่นต่อได้นะครับเนาะน่าจะกรอบนอกนุ่มใน น่าจะยังกรอบๆอยู่ นี่ครับแกะเสร็จเรียบร้อยครับโอ้โหได้เยอะมากครับนี่ นี่หมอนทองครับเนาะอันนี้หลงเนาะอันนั้นหลินครับโอ้โหซุกซุกแบบซุกมากๆเลยเนาะความจริงพี่พรเหมือนคือคนมาดอยกินตั้งแต่ตะวาแล้วเนาะแต่พอดีติดงานเลยมากินวันนี้ถ้าแกะตะวาจับพอดีครับตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะครับเนาะนี่แหละคนที่ชอบสุกๆนี่อร่อยมากเลยตัวนี้ครับนะครับและนี่คือทุเรียนทั้งหมดของเขาครับนี่หมอนทองหลงหลินลับแลนะครับเนาะนี่ยังบ่เสี่ยงนะอยู่นี่แฮมนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวทีเด็ดกินทีหลังครับเนาะ นะทั้งหมดนี้ตอนใดก็เขาขึ้นกันเจ้า สี่พัน กว่าบาท นะ
สามพันกว่า
สามพันกว่านี่เขาเขาคิดแบบเฉลี่ยถูกความจริงเรื่องประมาณ
เกือบสี่พัน
สี่พัน กว่าแหละ
ใช่
แล้วถ้าเป็นเป็นลงลินเต็มกองเป็นลินลับแลสมมตินะเต็มกองนี่มาใส่ได้สิบกว่าโลเนาะ ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท หกพัน นะครับเนาะโอ้โหกองเดียว ห้าหกพัน อ่ะมานัดคนมาดอยนี่ใส่เต็มกระบะนี่สองตันป่ายเนาะ โลสองพันป่ายก็ห้าหกพัน อันนี้กองเดียวนะครับเนาะมามาเริ่มกินกันเลยครับต้องอู้ถึงมานัดละเจ็บหัวเนาะ อืมมาเริ่มจากหมอนกันเลยเอาผู้
หมอนทอง
เดี๋ยวพอจะขอแบบผมขอนุ่มๆหน่อยเนาะ กรอบๆนอกนุ่มในนี่เดี๋ยวครับ
อันนี้ก็นุ่ม
ชิ้นสวยๆเลยนี่
สวยดีอ่ะ
อืมเอา หอมไหมครับ
กินอ่อนๆ
อืมนี่กลิ่นอ่อนๆนะ ยอดครับทีมงานยอกเลยคำใหญ่ครับ
<laughs> ยอก
ยอกครับเดี๋ยวฉีกเนื้อให้ดูกันบ่ นี่
เอ้ยอันนี้มันฉีกได้
นี่เดี๋ยวฉีกเนื้อให้ดูก่อน โอ้โหโอ้เม็ดน้อยเดียวเองดูโอ้
อืม
เม็ดเล็กนิดเดียวครับ เนื้อเนื้อเลย อืมดู
กรอบนอกอ่ะ
อืม อร่อย อืม อืม เอาเสียง
มันออกมาเป็นเส้นเลยอ่ะ
อืม อร่อยมากครับ หมอนทองอุตรดิตถ์ อิตรดุษอุตรดิตถ์ครับ ผลไม้ของจังหวัด อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์เมืองลับแล เอาเลยครับครับใหญ่
อุตรดิตถ์
อืม
กรอบ
ข้างนอกกรอบนิดๆแต่ข้างในสุกฉ่ำได้จีครับ อืม อืม ที่ใหญ่
<laughs> อร่อย
เป็นไงครับ เย็นนี้ไม่ต้องกินมากินข้าวแรงแล้ว
แดนเข้าได้เลย
ดูครับฉีกเนี่ยนะดูนิดเดียวเอง นะครับลูกอร่อยไหม
ทีมงานกินหมดแล้วคนเดียว <laughs> อ๋ออย่าง
อืม อืม ผ่านไปแล้วครับสำหรับหมอนทอง อืม
หลง
ขอกระดาษหน่อย อร่อยมากครับ
ไอ้จะเป็นกรอบ
ต่อไปเอาหลงก่อนเนาะ นี่เป็นหลง หลงลับแลครับนี่ จะได้เมืองลับแลเลยชื่อหลงนี่ <laughs> หลงหลงในป่าหาทางออกมาถูกนะ นี่ หลงลับแลอันนี้เท่าไหร่นะครับโลหนึ่ง
ๆโอ้โห
อ่า
ห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยกว่าบาทเนาะเกรดเกรดเอเท่าไหร่ ประมาณห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยห้าสิบเนาะนี่ห้าร้อยห้าสิบ คำนี้ต่อใดแล้วนี่
โอ้ย
ฮะ
หวาน อร่อย
โอ้ทีมงานบอกหวานอ้าวชมพู่เอาเร็ว
คำละห้าสิบคำละร้อย
หรือว่าแบ่งกัน
แบ่งกันก็ได้
อ่าเอาไปโอ้ทำไมเอาได้ <laughs> คำเล็ก
<laughs> ปอเคยแล้วคือเองนะ
นี่ โลห้าร้อยขีดจะได้ ห้าสิบ อันนี้ คำนี้ประมาณอะไรสักห้าบาทเลยค่ะ <laughs> กึ่งขีด อ่ะดูครับอันนี้เนื้อจะนุ่มๆนุ่มกว่าหมอนนะ
<laughs> กินแล้วล่ะ
อ่ะกินเลยครับ
อืม
อืม
กินแรงกว่า
มัน กลิ่นของทุเรียนมัน ทุเรียนจ๋าๆเลยครับอร่อยครับ โอ้โหเม็ดนิดเดียวเอง
เอาไปปลูกมันจะขึ้นหวาน
อืมไปปลูกได้หาเนี่ย แยกเม็ดไปไปที่จานเลย ไปปลูกเพื่อมันขึ้นนะครับเนาะ
อร่อยอ่ะ
ปลูกมันก็ขึ้นอยู่แต่ว่าก็จะได้เก็บ ผลผลิตมันเมินเนาะน่าเป็นเจ็ดปีป่ะเนาะ ถ้าซื้อก้า สมยอดมาปลูกประมาณห้าปีครับ ปีพรเป็นเซอร์คนมันดอยป่ะ เนาะยังแบบปลูกทุเรียนบอกปลูกมาสองสามปีแล้ว <laughs> ปลูกกับนัดนะถูกเนาะ ใครจะไปหู้เนาะปีแล้วสิบสามบาทปลาย ปีนี้ก็เจ็ดแปดบาทอยู่ดีมันโดดลงสี่บาทปลายมันจะนี่เหลือสองบาทครึ่ง ก็อู้ไปก็ช้ำใจครับกินดีกว่า สุดยอด
เบิดแล้ว
หอมมาก
<laughs>
คือกินแล้วมันคนละเรื่องกับหมอเลยนะมันคือมัน
อันนี้มันแรงกว่า
กลิ่นหวานมัน หวานอร่อยกว่า ต่อไปครับจะเป็นลิ้นนะ
อันนี้
ลิ้นนี่ซุกๆเลยซุกช้ำๆเลยนี่ นะ พี่พรมันเพิ่มกินแต่ว่าพอดีติดงานมากินวันนี้มันเป็นยังครับอ่ะเดี๋ยวชิ้นสวยๆกินนะท่านผู้ชมดู โอ้ชิ้นไหน
อันนี้ก็ได้
อ๋อ
ก็ตะกี้ตะกี้พอได้อันน้อยไปสิกะโชว์เกาดิ
เราได้ต่างหากเอา อันนี้เป็นสุดยอดละของผลไม้เมืองลับแลครับตอนนี้เป็น หลินลับแลนะเกรดพรีเมียมนี่
พรีเมียม
หกร้อยห้าสิบ
เอามาใจบุกอ่ะแค่
หกร้อยห้าสิบพรีเมียมนี่หกร้อยห้าสิบบางส่วนนี่ เจ็ดร้อยกว่ากันนะผมได้ยินข่าวมานะนี่ ยังว่าครับทุเรียน
หยิบให้หน่อย
ทุเรียนกิโลเป็นหมื่นเป็นแสนนี่คนมาดอยก็
เอาไหนอ่ะ อันนี้
กินได้หมดนะครับเนาะแค่มันมีปัญญาซื้อมาได้
ไม่มา
<laughs> มาตีตัวสตางค์นี่แหละ อ่ะได้หยิบให้ทีมงานหน่อย เอาละครับ อ่าเดี๋ยวชิมพร้อมกันเลยมา ดมกินก่อน อืมหอมครับหอมไหม
ถ้ามีน้ำโคกดิเหมาะ
อืม อันนี้ล้ำ
เนี่ย ฮะ
ล้ำ
บ่มีใครตบมุกเลย
มันยังไงฮะมันหวาน
มันหอมหวาน
อะไรอะไรนะเมื่อกี้จะกินกับอะไรนะ
น้ำโคก
กินกับน้ำโคกผมได้นะครับท่านผู้ชม กินกับลำไยก็ได้มังคุดก็ได้ไอ้ผลไม้ที่มีรสหวานเพราะอันนี้มันหวานอยู่แล้วนะครับเนาะ อืมแล้วก็โดยเฉพาะกินกับเหล้าผมได้เลยนะเนาะ นี่ มันหวานอยู่แล้วครับบางคนเนี่ย ทุเรียนถ้ามันหวานอยู่แล้วเนี่ยบางคนเนี่ยเอาไปเผาเผามันก็ยิ่งหวานนะเพราะว่าแป้งมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเนาะยิ่งหวานนะครับหวานไปกันใหญ่ครับเนาะ กินเพียวๆก็หวานมาแล้วไปเผาได้หมดอ่ะกินเลยครับ
อร่อย ดูอันนี้เม็ดใหญ่เนาะ
หวานแบบแบบคนละเรื่องเลยอ่ะ คนละเรื่องกับหมอนเลย มันหวานฉ่ำ
เปลืองมันแปลงอ่ะ
อืม อืมก็ดูเม็ดมองแทบไม่เห็น ดู
ไม่ใช่ อันนั้นน้อยอันนี้ใหญ่
ดู พอเม็ดเหรอเนาะ น้อยเดียวอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ที่ถ้วยมัน ดูเนื้อดูเนื้ออุ้ยกัดเลย
ชอบอันเนี้ย
อืมกระป๋องแป้งทีมงาน
เนี่ย
เออ น่าจะเม็ดใหญ่
<laughs>
<laughs> เขาโชคดีได้เม็ดน้อย
ก็นอนได้ตรงหัวไง
อืม อืม อืมดูเนื้อครับ
เขาเหมือนกระดูกเลยน้องอะ <laughs> สองเม็ด
อืม
อร่อย
นี่
สุดยอด
วันนี้เราจะกินหมดเลยไหมฮะ
โอ้โห
สมมตินี่เป็นเบาหวานความดันตายเนี่ย <laughs> ถ้ากินบะเซี่ยงนี่เขาเก็บอย่างไรสมู
นี่ออกกำลังกายมาบ่เหลือเลย เอาห่อ
ห่ออย่างไร
ห่อห่อห่อแล้วไปใส่ใน
ห่อกระดาษไอ้
กระดาษแองก็ไข่เหรอกระดาษสมัน
บนห้องกระดาษห่อทุเรียนบนห้องกระดาษอย่าง
กระดาษมัน
กระดาษซับมันอะเนี่ยเป็นประมาณเนี้ยนะครับเนาะ
กระดาษไข
ห่อ ห่อแล้วถ้าท่านใส่ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะเหมือนเขาเก็บผักผลไม้ทั่วไป ห่อห่อแบบเนี้ยจะอยู่ได้เดือนหนึ่งนะครับอยู่ได้เดือนหนึ่ง แต่ถ้า
เดือนเลย
แต่ถ้าอยากจะเก็บให้เหมือนกว่านั้นครับ ก็ต้องทำแบบนี้เลยนี่ที่คนมาดอยทำมาเลยครับ นี่คือการ
ปล้น
แช่แข็ง
ล้อเล่น
อะไรพูดอะไร
<laughs> นี่คือการปล้น
มุกอะไรอันนี้คือแช่แข็งเลยนะครับอันนี้แช่แข็งอุณหภูมิประมาณ
ห้าบาท <laughs>
ลบสามสิบองศานะลบสามสิบองศา มันจะตู้ช่องฟิตท่านทั่วไปนะครับต้องเป็นตู้แช่เลยที่เปิดขายไอติมขายอันนั้นนะครับเนาะมันจะลบสามสิบองศาแล้วเก็บได้ประมาณสองปีเดี๋ยวนี้เปิดส่งออกนอกเลยนะไอ้ทุเรียนแช่แข็งเนี่ยนิยมมากครับเนาะแต่ที่ส่งออกเนี่ยเปิ่นจะ เอ่อแช่ด้วยอุณหภูมิลบหกสิบนะลบหกสิบองศาครับเนาะ แล้วก็เนื้อมันจะเป็นครีมเลยเส้นใยจะมีกลิ่นแล้วก็จะล้ำครับเนาะแต่วันนี้คนบนดอยจะมาลอง อันนี้แช่แข็งแบบเอาชมพู่อันนี้ก่อน อันนี้อุณหภูมิที่ลบสามสิบ
ฮะ โอ้ยเย็น
ลบสามสิบครับอันนี้เป็น อะไรฮะเนี่ยพันอะไรเป็นหมอนนะ
ใช่หมอ
หมอนเนี่ยจะลองกินแบบเย็นๆนะครับเนาะ นี่ หมูนี่เดี๋ยวเรือเขาก็จะห่อกระดาษแล้วก็ไปแช่แข็งเหมือนกันนะครับเนาะ จะได้เก็บไปกินมันเมินครับ
แมว
โอ้เย็นไหมครับโอ้โหตอนนี้
เย็นมาก
นี่ ถ้ามีตู้แช่แบบส่งออกยิงเน็ตครับอุณหภูมิลบหกสิบองศา โอ้อาจจะอร่อย
เหมือนไอติมเลย
คือ มันจะเป็นไอติมเลยล่ะ คือไอติมทุเรียนของแท้นะ ถ้าไอติมที่เขาซื้อนี่เปิดจะใส่กินทุเรียนใส่อย่างผสมทุเรียนน้อยเดียวครับเนาะอันนั้นก็เป็นครีมเป็นนมไปอันนี้ทุเรียนไอติมทุเรียนของแท้เลยมาติมครับ
ทำเอง อ๋อเย็น
อือหือ
<laughs> คมมาได้เย็น
อืม อร่อย มันเย็น
อืมเหมือนทุเรียนเลย
อืม เหมือนไอติมเลยอีกอ่ะ
เออเหมือนไอติมเลย
อืม อืมเหมือนไอติมได้
อุ้ยเหมือนมาก
อืม
ไอติมทุเรียนของ
อืม
อืม
แท้
ไอติมทุเรียน
เดี๋ยวเขาเอาเป็นไม้อ่ะแม่ติมใส่มาห่ออร่อยไหม
อืม อุ๊ย
อืม บ้านผ่านมีตู้แช่เนาะ
อืมอร่อยมาก
ตู้แช่นะลด
เย็นเลย
เร่งความเร็ว ไม่ใช่เร่งความเร็วเร่ง ลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิให้ ต่ำสุดเลย ต่ำสุดเลย จะเร่งเร่งความเย็นลดความเย็นเร่งเร่งสุดอะเอา เราไปแช่
อร่อยอ่ะอันนี้เย็นดี
พอแช่เสร็จ เราค่อย เบาวอลลุ่มมาเนาะเพื่อจะได้ประหยัดไฟ อืม
เหมือนไอติมอ่ะ
เหมือนติมนะ
เหมือน
อื้อหือ
เอาไปใส่ตู้เย็นแล้วอร่อยขึ้น
อืมอร่อยขึ้นครับ ท่านผู้ชมก็ลองทำดูเนาะ ที่นี่จะหมดกันเนี่ย อร่อยครับ ไอติมทุเรียนดีๆนี่เอง
เขาบอกทำขายป่ะขายกี่บาท
ไปครับ ฮะ
เนี่ยไอติมทุเรียน
โอ้ แข่งแปดสิบผู้หา <laughs> ทุเรียนแปลงเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ชิมให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับเนาะกินมดนี่บ่ไหวนะห้อนนายตายแน่นะครับเนาะท่านผู้ชมที่ท่านใดเนาะที่ยังไม่เคย กินทุเรียนหลงลับแลหลินลับแลนะครับเนาะอยากรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนก็ ฝากกันไปด้วยครับสวนคาถาเนาะของตีพรนะครับเนาะเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า นะ เจ็ด สาม หก หก สอง หก แปด นะครับก็จะมีทุเรียนหมอนทองหลงหลินลับแลนะครับเกรดพรีเมียมเลย
พรีเมียม
<laughs> เกรดพรีเมียมเลยนะครับเนาะ
เดี๋ยวต้องพรีเมียม
ลอง โทรไปกันได้นะครับเนาะแล้วก็อย่างที่ว่าไปครับทุเรียนมีปัญหา ผ่ามาเจอเน่าเจอหนอนเคลมได้ครับไปส่งเครื่องใหม่เลยครับโอเคเดี๋ยววันนี้เขาก็จะไปห่อแล้วก็จะไปใส่ อุณหภูมิลบสามสิบเลยนะเก็บไว้กินมันมันเมินนะครับเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ยังไม่หมดเลยเนี่ยเอา
อ้าวต้องกินเยอะแล้วดูดูฟังของน้องแล้วดูฟังของป่อ
สุดยอดไปแล้วครับสวัสดีครับ
จะปิดดีๆไม่มีกับเขา
เอ๊ะปิดคลิปดีๆไม่มี มีอุบัติเหตุตลอดฮะ
เอาเราจะห่อตอนไหนอะ ห่อได้ยัง
อืมยังพอเลยมา อืม